สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้ชมกับที่ดินสวนยูคานะคะ เหมาะแก่การลงทุนค่ะ ซื้อไว้ลงทุนในอนาคตหรือว่าเก็บไว้เก็งกำไรเนาะประมาณนี้เลยนะคะ อีกไม่นานต้นยูคาก็สามารถที่จะตัดขายได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีอายุ สอง ปีกว่าแล้วค่ะ เป็นต้นยูคาสายพันธุ์ใหม่โตไวตัดขายได้นะคะ ถนนเข้าถึงค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ แปลงนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมต้นยูคานะคะ ต้นยูคากำลังสวยเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศแบบนี้นะคะ อยู่ที่บ้านหนองกุง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกท่าน ต้องการขายเหมายกแปลงนะคะ สี่สิบ ไร่ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนัดชมพื้นที่จริงหรือต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้โดยตรงนะคะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ